สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่จิ้งจอกสาลิกาเปิดศึกแย่งเซโก้โฟฟาน่ามิดฟิลด์อาซีรองครับโดยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้ให้ความสนใจเซโก้โฟฟาน่าครับอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับอาซีรองในลีกเอิงฝรั่งเศสโดยเซโก้โฟฟาน่าครับดาวเตะวัย 26 ปีรายนี้ครับมีสัญญาอยู่กับทางด้านอาซีรองจนถึงปี 2024 ครับซึ่งเลสเตอร์ซิตี้เองครับปัจจุบันกำลังหาตัวแทนของยูริตีเลมันรวมไปถึงการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางของทีมครับ ซึ่งล่าสุดครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราก็ได้ความสนใจไปที่เซโก้โฟฟาน่าซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองครับ โดยปัจจุบันครับทีมสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ต้องการตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเช่นกันครับด้วยการที่พวกเขาต้องการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าทีมให้แข็งแกร่งขึ้นไปครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะต้องเสียยูริตีเลมันไปให้กับทีมอื่นเนื่องจากว่าเจ้าตัวยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมครับทำให้สโมสรจะต้องพิจารณาขายนักเตะรายนี้ออกไปจากทีมนั่นก็ทำให้ปัจจุบันครับเบรนแดน ร็อดเจอร์จะต้องรีบหาตัวตายตัวแทนของทางด้านยูริตีเลมันมาเตรียมการไว้นะครับซึ่งทางด้านของเซโกโฟฟาน่าเองครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าสนใจเพราะว่าเจ้าตัวเคยลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเคยค้าแข้งให้กับอูดิเนเซ่และย้ายไปอยู่กับอาซีรองครับก็ต้องมารอดูกันว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะมีความคืบหน้าในการคว้านักเตะวัย 26 ปีรายนี้มาร่วมทีมหรือไม่ครับก็ต้องติดตามดูกันช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะว่าณปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้จะไม่คว้าใครมาร่วมทีมแล้วในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวที่2นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บเวสลีย์โฟฟาน่าครับ ซึ่งล่าสุดครับเวสลีย์โฟฟาน่าครับได้โพสต์คลิปการฝึกซ้อมส่วนตัวสั้นๆครับให้กับแฟนบอลได้ชมกันซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าตัวกำลังจะพร้อมกลับมาร่วมฝึกซ้อมให้กับทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับโดยโฟฟาน่าครับบาดเจ็บในช่วงปรีซีซั่นของซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับด้วยการขาหักและเอ็นข้อเท้าหักนะครับทำให้เจ้าตัวไม่สามารถช่วยทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้จนถึงปัจจุบันครับและล่าสุดครับโฟฟาน่าเองก็มีความฟิตมากขึ้นโดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับได้กล่าวว่าครับจะต้องรู้กันว่าโฟฟาน่าจะกลับมาในช่วงใดของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทีมของเราครับเพราะโฟฟาน่าเองครับเป็นส่วนสำคัญในตำแหน่งแนวรับที่เบรนแดน ร็อดเจอร์วางรากฐานไว้ให้ว่าจะเป็นตัวหลักของทีมในอนาคตครับก็ต้องมาดูกันครับว่าโฟฟาน่าเองครับจะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมในช่วงไหนของเดือนกุมภาพันธ์และถ้ากลับมาแล้วเนี่ยจะสามารถเรียกความฟิตและก็ฟอร์มการเล่นกลับมาได้เหมือนเดิมหรือไม่ครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สำคัญต่อทีมจริงๆครับสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่าครับจะต้องลุ้นกันนะฮะ ไปต่อกันที่ข่าวที่3นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับดาวรุ่งของเราครับอย่างทางด้านของเคซี่แมคคาเทียครับซึ่งล่าสุดครับเจ้าตัวได้โยกย้ายไปร่วมทีม Forest Green Rover ครับทีมในลีก2ของอังกฤษนะฮะด้วยการที่เคซี่แมคคาเทียครับต้องการที่จะลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทีมครับแต่ไม่สามารถเบียดขึ้นมาเล่นได้ครับทำให้เจ้าตัวต้องออกไปหาประสบการณ์หรือว่าลงเล่นเกมที่มีระดับมากขึ้นกับทีม Forest Green Rover ครับ ซึ่งเคซี่แมคคาเทียครับเคยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับ2นัด โดยแมตช์แรกเกิดขึ้นในนัดที่เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ชนะเอาไปได้4-0ครับ โดยนัดนั้นครับเคซี่แมคคาเทียเปลี่ยนมาแทนทางด้านของเจมส์แมดิสันครับและแมตช์ล่าสุดในการเจอกับวัตฟอร์ดในศึก FA ครับรอบที่ 3 ครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ลงมาเป็นตัวสำรอง และมีส่วนร่วมที่ทำให้ทีมได้ประตูด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองนะฮะจนทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับต้องส่งเจ้าตัวไปหาประสบการณ์กับทีมระดับลีกทูนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเคซี่แมคคาเทียจะสามารถพัฒนาฝีเท้าตัวเองขึ้นมาได้มากน้อยเพียงใดครับซึ่งซัมเมอร์ครับเคซี่แมคคาเทียก็จะกลับมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งครับ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับริคาโด เปเรราครับซึ่งล่าสุดครับริคาโด เปเรราได้ตอบตกลงที่จะต่อสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ครับได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านริคาโด เปเรราพิจารณา และเจ้าตัวเองครับก็ไม่รีรอครับพร้อมที่จะต่อสัญญาไปกับทีมอีกหลายปีนะฮะโดยริคาโด เปเรราครับได้กล่าวว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเลสเตอร์ซิตี้ให้ยกระดับสูงขึ้นไปกว่านี้ครับและพาทีมคว้าตำแหน่งในพรีเมียร์ลีกให้ดีที่สุดนะฮะโดยริคาโด เปเรราครับยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับเพราะเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากการโดนไทเลอร์มอร์ตันครับเสียบสกัดทำให้ขาหักนะฮะจนตอนนี้ครับเจ้าตัวใกล้จะกลับมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะฮะโดยกำหนดการของทางด้านริคาโด เปเรราครับจะกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์และเจ้าตัวก็มั่นใจว่าครับเมื่อเขากลับมาแล้วเนี่ยจะสามารถเรียกความฟิตและก็ฟอร์มการเล่นเดิมกลับมาได้ครับ ริคาโด เปเรราครับตั้งเป้าจะกลับไปติดทีมชาติโปรตุเกสอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเจ้าตัวเคยลงเล่นให้กับทีมชาติไปแล้ว 7 นัดนะฮะและจะเป็นส่วนสำคัญในการพาปอร์โต้ครับคว้าแชมป์มากมายก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับซึ่งริคาโด เปเรราเองครับก็ค่อนข้างที่จะพอใจกับสัญญาฉบับใหม่และก็พร้อมที่จะสู้ไปกับทีมเพื่อความฝันของเขาที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมานะฮะที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับ